สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับเหนื่อยหรือยังครับ ไม่สู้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 ครับ <laughs> ไม่เราต้องสัมภาษณ์เด็ก ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยสัมภาษณ์ไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยดูถูกหนูเหลือเกิน <laughs> หนูหนูหนูมาจากจังหวัดไหนลูก ฮะ หนูมาจากจังหวัดไหน กรุงเทพโอ้โหมาไกลโอ้โหมาไกลยังไม่เหนื่อยเลยดูดิดูดิสุดยอดสุดยอด ดีมากเลยลูก พระอาจารย์พระอาจารย์เพื่อนพระอาจารย์ขึ้นไปข้างบนแล้ว กำลังรอดูอยู่ว่าทีมพระอาจารย์ไปถึงไหนแล้ว ทีมพระอาจารย์เสื้อลายเสื้อลายเสื้อลายจะไปถึงไหนเราจะดูทีมเสื้อลาย <laughs> ว่าจะไปถึงไหน
อ้าวหลวงพ่อมาจากจังหวัด
ฮะ
อาจารย์ตั้งกล้องแต่ตรงนี้เลย
ใช่ตั้งกล้องใส่ตรงนี้ดูทีมพระอาจารย์อยู่ว่าไปถึงมาถึงไหนแล้ว
หลวงพ่อมาจากไหนล่ะครับ
ฮะหลวงพ่อมาจากสกลนครลูก อ่าวัดพระธาตุเชิงชุมหนูไปไหว้หรือยัง นั่นแหละ
เคยไป
ขากลับหนูต้องไหว้พระธาตุเชิงชุมเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนคร ฮะอ้าวจำปาอ่าจะ จำปาจำปาทีมถึงไหนแล้ว
อยู่นี่แหละไม่ต้องขึ้นหรอก
จำปาทีมถึงไหนแล้วมดถึงนู่นแล้ว มดมดมดบอกว่าจะเอาให้ถึงที่สุด
มาแล้วต้องเอาให้คุ้ม
เออไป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 ขึ้นขึ้น
ท่านหันหน้ามา
เอาสู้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 
หนึ่งสอง
ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel นะครับอันนี้คือทีมมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ สามพันห้าร้อย กิโลถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณพันกิโลจากเชียงใหม่มาถึงบึงโขงหลงก็ประมาณ หนึ่งพัน กิโลโอ้โหสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นสู้ๆลูกพระอาจารย์อ่ะพอแค่นี้ก่อน อ่าอันนี้ลูกไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนึกว่าลูกไก่ อ๋อนึกว่าลูกไก่ อ๋อลูกสาวมาจากไหนนิยม
มาจาก อุดรครับ
อุดรราชธานี
อุดรธานี
อ๋ออุดรธานีโอ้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 
อุดรผสมกรุงเทพ
โอ้ยนี่ไงเห็นไหมมีคนมาจากฝรั่งเศสด้วย เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วตกอับจากฝรั่งเศสแล้วมาเป็นไกด์ที่นี่ <laughs> ฮะ โอ้ยหนูได้ทำงานนี่ก็สุดยอดแล้วลูก สุดยอดแล้วพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรเลยเนี่ย และแล้วเราก็มาถึงจุด C นะครับใครที่มาถึงจุด C นะหมายความว่าลดไปแล้ว สามพันห้าร้อย แคลอรี่ <laughs> ใครที่มาถึงจุด C ลดไปแล้ว สามพันห้าร้อย แคลอรี่
อีกเก้าไซ ไม่ต้องห่วงฮอตแน่นอน
เข้าไปแบบนี้
ไปเรื่อยๆ
เอาเขาจะถ่ายรูปไปเมีย
ไม่ไม่ไม่ได้ถ่าย ถ่ายคลิปวิดีโออยู่จะสัมภาษณ์หนูว่าหนูมาจากไหน มาจากไหนลูก พรเจริญพรเจริญคือจังหวัดหนึ่งของบึงกาฬใช่ไหม อำเภอหนึ่งของบึงกาฬ <laughs> โอ้ยนึกว่าไม่ตั้งใจฟัง อ๋อพรเจริญนี่เป็นอำเภอใช่ไหมโอ้นึกว่าเป็นจังหวัด แล้วตกลงหนูจะตั้งจังหวัดตอนไหน โอ้ยยังไม่ได้ตั้งใช่ไหม เออ อันนี้หนุ่มๆมาจากไหนลูกพรเจริญ พรเจริญมาทีมเดียวกันเลยใช่ไหม หนูรู้หรือยังว่าหนูมาถึงจุด C แล้ว อีกสามสิบห้าจุดลูก สู้ไหม เอออยู่ดีมากลูกพรเจริญนะครับอย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง ซี เอ็ม เค Channel เอาสู้ๆลูกสู้ๆสู้ๆสู้ๆไกด์ไหวไหมไกด์อ่ะ ถามไกด์ถามไกด์
ผมไม่เท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
เราก็ มาถึง ความเป็นคนดีและทำดี และแล้วเราก็เหนื่อย
ยาวิเศษ
ดีแล้วอะไรนะ ดีแล้ว E เฮ้ย
อี ดี
ดีดีแล้วอะไร ดีแล้ว E
อยู่ข้างหน้าเรา
E แล้วก็ F
E กับ A ห่างห่างกันไกลอยู่ค่ะ
ห่างไกลไกลอยู่นะเนาะ แล้วมุ่งใดมันสิราบลื่นบ่นี่
นี่ราคาพัน E ไป
ผ่าน E ไปโอ้โอเคงั้นพระอาจารย์พระอาจารย์สู้แล้วอย่างเงี้ย พระอาจารย์จะไม่ยอมแล้ว
ให้แพ้เลี้ยงหมูกระทะนะครับ
จะกะกึย <laughs> โอ้ยโอ้ยแย่แล้วว่ะเราต้องชนะอย่างแล้วไฟบังคับนี่หว่าชนะอย่างเดียว
ถ้าชนะบ่ได้บัดนี้
ชนะ ชนะชนะหมดก็เลี้ยง เค เอฟ ซี ใครชนะเลี้ยง เค เอฟ ซี ยอมเลี้ยงหมูกระทะดีกว่าถูกกว่า เค เอฟ ซี เออนี่คือบุคคลที่ขึ้นมาถึงชั้น E นะครับ และแล้วเราก็จะดูว่าใครจะเป็นลมในชั้น E นะครับ ยังไม่มีใช่ไหม เออ ไม่มีไม่มีใครเป็นเป็นลมใช่ไหม ไกด์ไกด์ลองเป็นลมหลอกหลอกหน่อยครับ ลองเป็นลมทำคอนเทนต์หน่อย ทำไม่ได้เดี๋ยวเสียเสียภาพ ถ้าเราอ่อนแอ ลูกทีมเราก็จะเป็นลมตาม ผู้บ่าวชาวบ้านจะมานั่งกินแมว เอาบี้ บี้ยังอยู่ <laughs> บี้ยังอยู่อ่ะ <laughs> บี้ยังอยู่อ่ะ บี้ยังอยู่อ่ะ ไปสู้ๆ
โทรหาใครก็ได้ตอนนี้ญาติพี่น้อง
ครับผม
ไปใกล้ๆเด้อค่ะเด้อบอกชื่อนามสกุลแต่แต่บ่ให้สัมผัสเด้อค่ะเด้อ
เออบ่ให้สัม บอก
อย่าไปซูนอย่าไปซูน
ใกล้ได้ครับห้ามซูน
อย่าซูนจริงอย่าซูนนะคะ
ห้ามซูนเหรอ
ห้ามซูน
ห้ามซูน
ไม่ได้
ซูนห้ามซูนก็คือห้ามเปิด อ๋อ เป็นห้ามซูนนะครับ เราก็ต้องเสียงเบาๆด้วย แล้วก็ต้องอธิษฐานในใจด้วยนะครับ ห้ามอธิษฐานออกมาเป็นเสียง อันนี้คือต้น อันนี้คือต้น
ต้นข่อย
ต้นข่อย
ต้นข่อยหนาม
ข่อยแล้วก็มีหนามด้วย เพิ่งจะเคยเห็น
ต้นข่อยหนามค่ะ
เคยเห็นแต่ต้นข่อยไม่มีหนาม โอ้ต้นข่อย ต้นข่อยมีหนาม
ต้นไข่
ต้นข่อยมีหนามเพิ่งจะเคยเห็น มีลูกไหม มีลูกไหม
มีมีค่ะมี
เออถ้าข่อยแล้วจะมี มีลูก
ไม่ไม่ไม่เออไอลูกมันจะกินได้เหมือนกับข่อยเราไหม
ไม่ไม่น่าจะได้นะลูก
เพราะว่าลูกข่อยที่เหลืองๆเรากินได้ เออ
อาจจะมีนกไก่มากิน
หามก็เหลืองสุกมาก็สีแดงนี่
เหรอโอ้ยน่าจะกินได้ น่าจะกินได้เพราะว่าข่อยเหลืองข่อยข่อยไม่มีหนามเรากินได้ไง
กินก็โทรศัพท์กูไว้ในกระเป๋าเลย ว่าสลัดของน้ำค่ะ
เหลือแค่สองคนเนี่ย ญาติกับคนเขานี่แหละ
มะค่าแต้ มะค่าแต้ ซินโดราสเมซิส เทฟ เดี๋ยวนี้
โอ้ยใกล้ๆนี่ล่ะ ถ้าคนเฮาถ้าบ่มีเสียงหัวเราะแล้วก็ จบเลย
มาถึงมาถึงด่านห้องน้ำนี่ก็จะมีการใช้พัดวีกันอย่างใหญ่หลวงครับ
มีประโยชน์เยอะมาก
มาถึงจุด F แล้วนะครับ จะมีป้ายเขียนว่าอันตรายห้ามผ่าน น้ำตก ตาดวิมานทิพย์ ตอนนี้ เป็นฤดูไม่มีน้ำ ห้ามเข้านะครับ อันนี้คือ Sun Track นะครับ ห้ามสัมผัส อุทยานแห่งชาติเขียนไว้ว่าห้ามสัมผัส แต่ไม่น่าจะรอดจากมือ นี่คือ Sun Track Sun Track ก็คือการ แตกลายของชั้นหิน จากการเปลี่ยนแปลงของอากาศของกลางวันและกลางคืน Sun Track หมายถึง หรือหมอนหินซ้อนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการแตกของผิวหน้าของหิน จากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่าง กลางวันและกลางคืนอย่างรวดเร็วทำให้เกิดหิน เกิดการขยายตัวและหดตัวสลับไปมา จนแตกเป็นลายหลายเหลี่ยมต่อมามีการผุพังและกัดเซาะด้วยน้ำและอากาศเป็นแนวดิ่งทำให้ หินเกิดเป็นลักษณะ เหมือนหมอนที่วางซ้อนกันเป็นชั้นๆ ขนาด ไปเท่ากันเป็นชั้นหินจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าหมอนหินซ้อนหรือ Sun Track ซึ่งเป็นลายคล้ายๆกับเกล็ดงู อ้าว อันนี้แปลว่าระวังลื่นนะ แต่ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรไอ้พวกนี้กลัวลื่นกันนะครับ ก็เลยนั่ง เออ โอ้มันอุ้ยมันเย็นว่ะ และแล้วเราก็มาถึงจุด G นะครับ นี่คือชมหน้าผู้ที่มาถึงจุด G นะครับ คือผู้ที่เก่งที่สุดแล้ว และ ถ้าใครถึงจุด G ก็ถ้าจะเป็นลมก็เป็นลมได้นะครับ หลังจากผ่านจุด G มาก็จะเจอจุดถ่ายรูป จุดนี้ เป็นวิวหน้าผาสวยๆ อ้าวข้างหน้า
จะเป็นหน้าผาหนุมาน
เออ take สอง take สอง แล้วต่อไปต่อไปคือหน้าผา
ต่อไปจะเป็นหินช่องแคบค่ะ
ฮะช่องแคบมะละกา
ช่องแคบช่องมะละกาเลย
เออช่องแคบมะละกา อันนั้นนั่นแผนที่ประเทศไทยแล้วอันนั้นน่ะโอ้ยจักอะไร
หน้าผา
อันนี้คือหน้าผาหนุมาน
หนุมาน
เออหนุมาน จะมีโหนกออกมาคล้ายๆกับอ่ารูปปั้นหนุมาน ที่เห็นคือมีโหนกหน้าผากของลิงนะครับ อันนี้เรียกช่องอ่าหน้าผาหนุมาน ช่องแคบ ช่องแคบอะไรนะ ช่องแคบช่องแคบติดพุงเหรอ อันนั้นคือช่องแคบนะครับ ถ้าใครที่ตัวใหญ่เข้าไปแล้วเข้าได้นะครับ แต่ออกไม่ได้ครับ
ออก
เออเข้าไปได้แต่ออกไม่ได้นะครับ
จับไอ้แม่ยาดมจับอะไรแม่
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
น็อกเหรอ น็อกเหรอ
อันนี้คือทีมที่ ทำสถิติมาแล้วนะครับกลับลงกลับลงใช่ไหม
ยังครับ
<laughs> นึกว่ากลับลง จุดนั่งพัก จุดไอ ป่าในประเทศไทยคืออะไร Forest in Thailand ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาค อากาศร้อน Tropical Climax ลักษณะป่าโดยทั่วไปสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ได้แก่ป่าไม้ผลัดใบ เป็นป่าที่มีความเขียวชอุ่มตลอดปี เนื่องจากต้นไม้ขึ้นอยู่ ไม้ผลัดใบเช่น ป่าดงดิบชื้น
เนี่ยถึงตรงนี้ ถ้าอย่างนี้
คือว่าไปอันนี้เราต้องไปแอป
เออก็โลไงก็แค่โลเออก็แค่โลก็แค่โล
ก็แค่โลเราไหว
ไม่มันเดินได้เพราะมัน